นน,น,นนมจาาาากกออกอาาออหรรงควมแม่พรเตนพร่จให้เ,าเ,เขาก็ป้อนข้าวลูกกันใหญ่เลยนะคะไหนๆก็เป็นวันแม่แล้วไม่มีลูกอะ่ะป,ป้อนตัวเองความหวังของแม่